ราคาทองคําล่าสุดราคาทองวันนี้วันพุทธที่28เมษายน2564มาดูกันนะครับว่าราคาทองวันนี้จะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนจากเมื่อวานเรามาติดตามพร,พร้อมกันเลยครับก่อนอื่นฝากเพื่อนๆถ้าหากว่ามีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นเกี่ยวกับราคาทอง สามารถฝากข้อความไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับแล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับสวัสดีครับเพื่อนๆมาดูราคาทองวันนี้ประจำวันพุทธที่28เมษายนส564กันนะครับโดยราคาทองประกาศครั้งที่1ของวันประกาศเมื่อเวลา9นาฬิกา22นาทีโดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวลดลงไปทันทีที่ 100บาทจากเมื่อวานถือว่าราคาทองในช่วงนี้ก็มีการปรับตัวขึ้นขึ้นลงๆอยู่ในกรอบแคบๆนะครับก่อนอื่นเรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง96.5%กันก่อนนะครับโดยรับซื้ออยู่ที่บาทละ26,250บาทขายออกอยู่ที่บาทละ26,350บาทขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูป,ปรพรรณ์96.5 โดยรับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ1,700บาทรับซื้ออยู่ที่บาทละ25,772บาทขายออกอยู่ที่บาทละ26,850บาทเรามาตามกันต่อที่ราคาน้ำหนักทองรูปปรพันธ์9 6์เซ5มีดังนี้นะครับเริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึง เม ok huh? ื่อบวกกับค่ากำาหิเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น3,856บาทราคาทอง1สลึงเมื่อบวกกับค่ากำเหนิเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น7,213บาทราคาทอง2สลึงหรือราคาทอง50สตางค์เมื่อบวกกับค่ากำาหนิเฉลี่ยที่500บาทจะรวมเป็น13,925บาทราคาทอง1บาทเมื่อบวกกับค่ากำเหิเฉลี่ย ที่500บาทจะ,ทจะรวมเป็น pues 27,350บาทราคาทอง2บาทมเมื่อบวกกับค่ากอมนิฉเีียที่1,000บาทจะรวมเป็น54,700บาทราคาทอง5บาทเมื่อบวกกับค่ากอมนิฉเีียที่2,500บาทจะรวมเป็น136,750บาทปิดท้ายที่ราคาทอง10บาทนะครับเมื่อบวกกับค่ากอมนิชเลียที่5,000บาทจะรวมเป็น 273,500บาทโดยค่ากำหนดเฉลีย่ยดังกล่าวเราคิดคร่าวๆอยู่ที่บาทละ500บาทนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรดค่ากำหนดที่มีค่าไม่เท่ากันนะครับทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทองไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามเราต้องสอบถามทางร้านว่าทางร้านคิดค่ากำหนดอยู่ที่เท่าไหร่แล้วเราค่อยนำค่ากำหนดนั้น มาบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขายแล้วเราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจาก้านนนั้นๆกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้และสุดท้ายนี้ก็ต้องฝากเ,เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องของเราได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามสำหรับราคาทองวันนี้ ต้องลาก,กันไปก่อนพบกันใหม่การรายงานราคาทองในคลิปถ,ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ